โอ้ย ก็ติดไม่ไปปางซาน
ก็ย้านว่าได้ยินเสียงเนาะ
ใช้ยำมันก็ยำได้บ่ <laughs> บ่ได้ติดใช่นี่โอ้ย ถ้ามันปึกอีกแล้วแค่โมกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขขุดสุขคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายแบ้งค์ Channel ครับผม นี่อยู่ในช่วงอันของอัน การคิดอยากครับผมคิดอยาก อี พี หนึ่ง เสื่อนตามเกาเรามากครับ ตามเกาเรามากครับผมวันนี้มากับน้องแคบหมูส่วนน้องแคบหมูมากครับนี่ครับ ก็ติดไม่ไปปางซาน
ก็ย้านว่าได้ยินเสียงเนาะ
ใช้ยำมันก็ยำได้บ่ <laughs> บ่ได้ติดใช่นี่โอ้ย ถ้ามันปึกอีกแล้วแค่โมกันเอา เอาเลยนะครับพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแจงน้ำกันครับ เอาแคบหมูชิมมึงดูเป็นไง
แล้วกัน
โอ้ยเอาเลยเด้อพี่น้อง ซื้อตำเกาเหลามากครับผมบ่ได้เฮ็ดเองเด้ ซื้อเอาครับนี่ กุ้งสดตัวใหญ่เลยครับผม ใช่ปะ อืม ก็หิวข้าว ไม่ข้าวปะ คือเบาๆเลย ฮะ
หิวข้าว
เดี๋ยว กินยังเดียวเดี๋ยว ไปโรงเรียนมาเมื่อนะ
ไป
สอบไปที่เท่าไหร่ของห้อง
ที่สาม
อืม
สามที่สามของห้อง
ห้องเรียนมีกี่คน
ยี่สิบ
โรงเรียนดีเด่นตัวเนี่ย เอาเออพี่น้องเออ ครับผม อืม นัวปะ
นัว
<laughs> กินผักนะ กินโชว์หน่อยดิ อืมเยอะๆเยอะ
ยั่วยั่ว
ๆเยอะๆจ้า
ยั่วยั่วจ้า
นี่ ทาคิดอยู่ครับผม อืม <laughs> กินให้หมดนะ หมดไหม หมดไหม
หมด
เอา คุยกับใครครับเนี่ย <laughs>
ไอ้แพ่งอะ
เนี่ยหอยแครงครับ ใช้มือหลดจำเอา ไงปวดไงปวด นี่ครับผม อืม เขาดัง <laughs> มาเด้อครับมาเด้อ พาน้องแคบหมูมากินข้าวทง อันบรรยากาศง่วงห้องอยู่ทงพี่น้องเขากำลังงาม อืม แซ่บครับแซ่บมาเด้อ แซ่บบอกเขาปากบ่ ฮะ
แซ่บ
ตื่นกล้องจ้ะ ปลาหมึกครับผม มองด้วยกันซะ อืม อ๋อ แล้วมั่งแตก
แซ่บ นัวคัก
อืม บอกเป็น อร่อยเหาะไหม อืม ห้องเฮ็ดคลิปจนกว่าสิมีคนเบิ่งนะครับผม <laughs> ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม คนเมืองหลายๆนะเถิด มันมองไม่คนเมืองแต่เฮ็ดได้เอาครับ มันมาครับโม
แม่น
เนี่ย
ติดผม
อืม ขอบคุณหมดครับผม กุ้งสดครับผม ข้าวปุ้นด้วยเดี๋ยวแสบท้อง อืม ยังวะเนี่ย อืม แซ่บปะ อืม ก็ปวดแอววะ
บ่รู้ ตกซะเด้อ
อันนี้หอยอะไรครับหมอ
หอยแครง
หอยแครงเหรอ อืม ก็ปลาแดกน้อยเดี๋ยวมันนะ
แม่น
โอ้เบิดเลยปะโอ้เสียงปลาบ่อนนะครับหมอ
ช่วงนี้เป็นผาไง แถมตัวมาให้ด้วย
อืม
ปลาร้า
กินไหม
บ่
ได้ข้าวปุ้นกันไหมเนาะ เดี๋ยวแสบท้อง อือหือ นัวเลิก
แซ่บ
กินให้หมดเด้อ นี่ผักผักยังครับโม
บ่รู้
ผักขั้นจองครับผม
กุ้งหายไปไหน
เบิดแล้ว
เอา
ปุ่นนายเบิด ทำยังไงเลยครับผม อืม
แซ่บ
อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
คลิปหน้ามากินหรือเปล่า อืม พอแล้วนะ ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีสมินะครับพี่น้องจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
กดติดตาม
ขอบคุณครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับหมูบ๊ายบาย